แบบ อีแม่กินเขาก็ทอดปลารุดนี่ล่ะ อีแม่เราก็กินเขาก็ทอดปลารุด
มันยังไม่ขาดหรอกเนี่ย กินกับปลารสพุ่นไป
เขียวที่ฮักเลยเนี่ย
เขียวหักเลย รถเที่ยวทางดีป่ะ
เนาะ ตะกี้บ่ค่อยมีรถเที่ยวได้พี่น้อง เดี๋ยวนี้รถเที่ยวดีดี โอ้โห โอ้ลูกลูกลูก
นี่ แก้วสีหัก
กินปลาเนี่ย
จังเหนียวมันเหนียว
ปื๊ดกัดจนหัวสั่นพี่น้องเห็นบ่
เอาหันรถ
ตอนนี้อ่ะ
กินน้ำนัวมัน พี่น้องเลยสิว่า เนี่ยเจ้าเหนียว
อันนี้มันเอ็น
โอ้ยไปสั่งดอกเนี่ยเหนียววันนี้วะเนี่ย บ่แม่นเด้อพี่น้อง
รีวิว รีวิว
อ่ะ รีวิวเนื้อแดดเดียวแม่โอ้โหเคี้ยวไม่ขาดเลยค่ะ อ่ะพี่น้อง มึง นางเอกช่องรีวิวเนี่ย เยี่ยมอร่อยไหม แซ่บไหม แซ่บไหม
ก็บ่มีคนซื้อแล้วนะ
รีวิวปลาหลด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 อร่อยค่ะโอ้โห ปลาอร่อยค่ะ
เอารีวิวเนี่ย
รีวิวเนี้ย รีวิวเนื้อ กินค่ะ รีวิวเนื้อ เอ้ย รีวิวเนี้ยเอ้ยเหนียวได้ใจค่ะเหมือนหนังสติ๊กเลยเอ้ย โอ้โห กินโอ้โห รีวิวเนื้อโดยน้องนี่ น้ำเหรอเจ้าน้ำเหรอ เดี๋ยว
รีวิวแบบนี้ลูกค้าหายเบิด
กิน
จ้ากิน ขอบคุณค่ะ
กิน
แม่อิ่มแล้ว
เอา เนื้อนุ่ม ไม่หยาบเลยนะคะ
ไม่แสดงคือ
เป็นความเป็นจริงเนี่ย บ่ได้ใช้ชื่อ
ไม่ใช่เสียแซง
บ่ได้เสียแสง
ด้วย
ใครที่คิดจะซื้อ รีบซื้อเลยนะคะ
รีวิวโดยเน่
วันนี้ละเนี่ยแม่สิขายบ่ได้
ดู แฮก ดู ป้า ไป เปียก ปอ ไป ไป บิน
ฮะ
บิน ยา
ตูนด้วยนะ
ยา ตัก
ด่าตักละ
ฮอน
ฐาน
ทูมินบิ๊ก เตา เปา มุด
พอแล้วลง
ลงบ่
แม่ที่กินน้ำ
กินน้ำบ่ บ่ลงดอก
รีวิวเนื้อแล้วก็เอาเขาใส่ที่หลังเอา กินได้ไหม นี่เอ้ย เด็กน้อยผู้ใดเลี้ยงสา
ปา
อันนี้อะไร
ปา
ปลา อันนี้อะไร
ปา
ไม่ใช่
เนื้อ
สิ้นหลอด
ป้า
จ้าปลา
ป้า
จ้า
ป้า ป้า
ปลาตาโกม
ไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ